วีเลจิโน
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
พิธีกรร่วม
ตบมือ
โอ้โห
น้องๆ T-Pop นี่
เอาคุณคุณอ่านหรือยังว่าต้องมาสัมภาษณ์พวกผมเรื่องอะไร
เออคุณรู้ป่าวว่าเขา
เพิ่งออกเพลงใหม่มารู้ไหมเนี่ย
อ่าก็ก็เห็นได้ยินว่าน้องๆออกเพลงใหม่ด้วย ซึ่งแบบว่าตอนนี้หนึ่งล้านสามแสนวิวแล้ว โอ้โหตบมือหน่อยตบมือ
และนี่คือเรื่องราวของชัตเตอร์กดติดวิญญาณ
ไม่ใช่
นี่คือซึ่งพี่ฟิล์มเนี่ยเป็นการร่วมงานครั้งแรกเลย LYKN กับพี่ฟิล์มครั้งแรก ซึ่งเลโก้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีมากเลยครับที่ได้เล่นเป็น stand-in พี่พี่
ไม่รู้ได้วะ
แล้วผมอยากรู้ว่าเนี่ยเออผมดูเนี่ย
ผมไปเรียน
ไหนไหน
ก็อย่าดูสคริปต์สคริปต์
โนติเข้ามาเหรอ
ไม่อยากรู้ว่า
สคริปต์คุณเหมือนเด็กอ่อนเลยนะ
เรียกว่า LYKN ที่ฉลาดจริงๆ
เรียกว่า
ในการเลือกใช่
LYKN คือแบบเลิศ
อย่างครบเครื่องภาษาอังกฤษนี่คืออะไร
ครบเครื่อง แค่แค่สูงขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ที่แบบอ่ะผมต้องไปขี่มอไซค์อะไรเงี้ย
เอ๊
ก็เลยขับ
ใช้คำว่าน้องวิลเลียมต้องไปขี่มอเตอร์ไซค์
เราไม่ได้ต้องไปขี่มอไซค์ซึ่งโอ้โหเห็นแบบโคซ่าตรงตาเนี่ยหล่อ
เท่มาก
แล้วตอนนี้ปัก main เลยเป็นน้องวิลเลียม
เฮ้ย
ทำไมทำไมถึงชอบน้องวิลเลียม
First sight เลย
เขามีอะไร love at first sight เลยเหรอ
Love at first sight เลย
ตรงไหนตรงไหน
คือติดตามตลอดเวลาแบบดูแบบ fancam ก็จะดูน้องตลอด
ใช่งั้นติดตามแค่ first sight พอนานๆเริ่มจะไม่ชอบละใช่ปะ
เดิน
ต้องไปก่อน
ใช่เดี๋ยวก็จะแบบก็จะไปบอกเพื่อนๆอยู่ว่าน้องคนนี้ดีแบบ
นี่มีคนเมนแล้วคิดอะไรอยู่ครับทำไมชอบน้องวิลเลียมเนี่ย
คิดผิดคิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยคิดคิดให้ลึกมองให้ลึก
อ่า
ใช่
พี่นัทน่ารักมาก อันนี้ไม่เกี่ยวกับที่เราพูดกันเลย
เฮ้ยคุณมาชมผมทำไมเนี่ย
มันเม้นมา เม้นหยอกหยอกอ๋อ
เฮ้ยแท้จริงไม่ใช่
เราสามารถโปรโมทเพลง
ได้เลยแต่ว่า
T-Pop เหมือนกัน
ทัก First Sight ครับทัก First Sight
อ่าแต่ว่าเราได้ยินมาเหมือนกัน
เฮ้ยคุณได้ยินมา
เพลงเนี้ยเป็นไวรัลอย่างมากในท่อนแรกของคุณโฮ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยท่อนนี้ผมชอบมากเหมือนกัน
อย่างนี้ไม่พูดไม่ได้แล้ว น้องเลโก้รู้สึกยังไงบ้างกับ five six seven eight
เธอขาจากเขาจงสดับฟังพี่อยากได้อะไรก็ขึ้นมาบอกนี่ช้อปปิ้งเซี่ยงไฮ้หรือจะไปปารีสซิดนีย์บาหลีอาร์ติก็มีแต่เงินเงินใช้กันเพลินเพลินไม่มีเกินเกินพี่ก็เพียบพอแล้วพี่ก็รักน้องแค่มาลองดี love to pay
บอกเขาบอกเขา
no no ไม่มีการพอมีแต่รักคำโตโต
ผมได้หมดอยู่แล้ว
ไอ้ตุ้ยน้องน้องหัวเปียกหมดแล้ว
ใช่ expose แปลว่าอะไรครับ
X อย่าง X เนี่ยคือเป็นแหล่งโซเชียลในตาม
แล้วเรียกว่าแล้วโพสอะโพส
ตามอินเทอร์เน็ต โพสคือไม่โพสคือต้องกดโพสลงไปแล้วโพสลงไปใน X เนี่ย
Expose
เพื่อให้แฟนคลับต่างประเทศได้เห็นว่าเราสื่อสารกันยังไง
เรียกว่าเราเราเผยแพร่ถูกแบบว่า เผยแพร่สู่แบบว่าผู้ชมมากขึ้น
อะไรอ่ะ
ใช่เราเราไปแบบโหเราเราย้ายที่เยอะมากเลยครับ
ใช่
แบบ
research เก่งนะ research เก่งนะ
ไม่เราย้ายที่เยอะมากเลย
ถ่ายเองเลยอะ
ไม่เหมือนเราเห็นน้องน้องน้องนัท
น้องนัทน้องนัทเอ้ยอยากฟังอยากฟังเรื่องน้องนัท
น้องนัทเขาเขาไม่อยากเราไปดูเบื้องหลัง
เรียกน้องนัท
เบื้องหลังปล่อยยัง
ไปแล้ว
ปล่อยแล้ว
แล้วโอ้โห
โอ้ research ไม่ดีเลย
พิธีกรทำงานหนักไง
เหมือนน้องวิลเลียมเลยเนี่ย
ก็แต่ว่าก็อ่ะกลับมานัดก่อนน้องนัทเมื่อกี้ก็น้องนัทเขาบอกว่าหนาวมากเพราะมีหิมะ
ใช่
ซึ่งเราต้องบินไปอีกที่หนึ่งเพื่อไปอีกที่หนึ่ง
ภายในหนึ่งวัน
ภายในหนึ่งวันแล้วก็กลับมากลับมาแล้วก็เพื่ออีก
ดูเหมือนน้องแล้วได้ข่าวว่าน้องวิลเลียม jet lag ด้วยใช่ไหมครับเหมือนจะส่งผลถึงตอนนี้ด้วยเลย
ใช่น้องน้องวิลเลียมเขาก็บินกลับมา
แล้วต้องมาเต้นตากแดดอีกเห็นเต้น
ใช่แดดทั้งหนาวทั้งร้อน
ใช่ ซึ่งเราก็กินยาพาราเยอะเหมือนกัน
อ่า
กินยาง
กินยางพาราเหรอ
ยา
ยาพารา
เป็นเออเขาเรียกท่านาฬิกา
อืม
อ่าเขาก็ตั้งชื่อเพราะว่าคอนเซ็ปต์เป็นอย่างนั้นน้องเหมือนน้องพูดไปแล้วนี่
ครับผมผมเออคอนเซปต์นะครับ ก็คือดีใจมากที่พี่ฟิล์มได้มีเวลา
อ่ะมันผ่านไปนานแล้ว อีกนิดนึงจะเชิญพี่ฟิล์มมาคุยกันแล้ว
แล้วเราเห็นชุดสีขาวเนี่ยที่แบบว่ามีนาฬิกา
เดี๋ยวนะพิธีกรเข้าไปอยู่ในกองถ่ายเขาเหรอ
ไม่เรา research มาดีมาก คือเบื้องลงเบื้องหลังเนี่ยขอดูแบบว่าเช็คตลอดใช่
ดีจริงดูดิชุดที่ใส่มายังเหมือนเลย
ไม่เราไปเราถามเราถามทีมงาน
เออเราต้องกัด
ของ ของไลเซอร์ว่าพรุ่งนี้ LYKN เนี่ยแต่งตัวสีอะไร
อ่า
สีขาวแล้วก็มีแบบอะไรแบบเพชรนิดหน่อยอะไร
อ๋อไม่ได้แต่งตามเลย
มา
แล้วก็เราก็เลยแบบปุ๊บโอเค วันนี้ก็เลยเป็นชุดอย่างนี้
อ๋อ
เพชรไหน
เตรียมมาเลย
คือไม่เรายังไม่เห็น LYKN ว่าใส่ชุดยังไงแต่เตรียมเช้าปุ๊บแต่งหน้าปุ๊บเอ้ยเราใส่ชุดเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยบังเอิญมาก
ตรงนี้น้องวิลเลียมเขาไม่มานี่ใช่ไหมฮะ
ไม่มาครับ
เขาไปไหน
เขาลืมหรือเปล่า
ผมว่าเขาติดไอ้นี่ติดภารกิจเขาเรียกว่า
ก็
ติด act
อ๋อ
อ๋
อติด act จะไม่มาทำงานเลย
ไม่ทำงานแบบจะออกจากห้องแล้วดูกระจกเอ้ยติด act อยู่ห้องแล้ว
อ๋อคือตอนนี้ก็ยังส่องกระจกแล้ว act อยู่
ใช่ผมว่าเรามาคุยเรื่องน้องวิลเลียมกัน
เออไหนๆวิลเลียมไม่มาลองดูไหมเราลองคุยเรื่องน้องวิลเลียมดูไหมคะ
ไม่แต่ว่าในเพลง Touch เนี่ยน้องวิลเลียมก็มีท่อน high note เหมือนกัน
แน่
นี่
เออใช่
คุณรู้สึกยังไงบ้างครับกับท่อน high note ของน้องวิลเลียม
คือรู้สึกว่ามัน
ยากง่ายยังไงบ้าง
เออยากไหมไปถามน้องวิลเลียมตอนนั้นน้องวิลเลียมบอกว่าไม่ไม่ไม่ยากมาก
ไม่ยากมาก
ไม่ยากมากเพราะเหมือนแบบแค่เปิดปากก็ร้องได้เลย
โอ้โห
ไม่คือคือ
สักวันคุณจะเป็นบ้า
คือเข้าใจในเข้าใจในน้องเป็น main vocal
อ่า
แล้วเขาสามารถร้องได้ฮะ
ข้ออะไร
ข้อ
คอเลสเตอรอล
ใช่ซึ่ง
เยอะ
ซึ่งซึ่งน้องวิลเลียมเนี่ยก็แต่จริงๆอ่ะเขาก็พยายาม humble ตัวเองตลอดว่าแบบร้องไม่เก่งมากแต่ว่าก็ไปปรึกษาคุณพี่นัท
Humble ครับ เขาเป็นครูเขาเป็นครูคุณนี่ไม่ครูน้องวิลเลียมนี่
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออ
ไม่ผมก็ให้คำปรึกษาน้องตลอดเวลาน้องมาถามว่าลองเอ้ยลองโน้ตนี้ไงผมก็แบบมันจะยากอะไรวิลเลียมแค่แบบกรี๊ดขึ้นไปเองมันง่าย
มีมีเขาไม่คุยผมผมร้องไม่ก็ได้เขาไม่คุยตรงนั้นอ่ะร้องร้องให้ฟังเลย
คือเพราะตอนนี้ผมร้องไม่ได้ผมเป็นแบบ vocal ลองมาคือต้องคุณ
คือมันจะไปยากอะไร
อ่ะลองลองลอง
เขาไปคุยกับเธอ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ครับไม่ใช่
คือเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้น่าจะเป็นลายประสานถ้าถ้าน้องวิลเลียมมาร้องอีกทีนึงน่าจะ
พอดี
พอดี
กลมกล่อมเลย
เพราะช่วงนี้น้องวิลเลียมเขากรีดเก่งไง
กรีดเก่งไม่รู้กรีดอะไรนักหนาผม
เออ
เฮ้ยคุณเป็นแนว
ดูน้องครับ
อ๋อครับผม
น้องน่ารักตลอด
ครับ
ไม่ก็คุณดูเรื่องยี่สามจุดห้า
ใช่
พี่นัทคล้ายๆพี่นัทเลยสามสิบแปดจุดห้า
เฮ้ยอันนี้ผมก็ดูตอนเนี้ย
สามสิบแปดจุดห้าใครใครใครแสดงมา
ใช่แบบมีมีผมคนหนึ่งแล้ว
อ่า
แล้วก็มีน้องชายผมเป็นคนหนึ่ง
เฮ้ยชื่ออะไร
วิลเลียมครับ
โอ้ดีนะไม่ใช่ตุ้ยอ่าผมตอบจริงจังละ
เออ
คือจริง
แล้วที่คุยมา
ที่ผ่านมานี่ยังไม่
จริงจัง
ๆอ่ะพี่พงษ์ครับ คุณมีเคยมีไหมเหตุการณ์รัก first sight
มีมีมี
จำอะไรให้ใจสั่นวิธีนี้ต้องเธอเท่านั้น
มีตอนนั้น
เอาไปลองไป
เอาไปเถอะ
อ่ะมาน้องเลโก้
อ่ะเลโก้ลูก
ไม่มีอะ
นี่ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี
มีมีอะไรพูดถึงหน่อยไหมแต่นิดนึงให้เออมันจะได้มีอะไรหน่อย
เออให้มันมีอะไรหน่อย
คือเมื่อตอนเด็กเนี่ย ผมแบบช่วงประมาณสองขวบสามขวบเนี่ยครับผม ก็จะมีเพื่อนเพื่อนอยู่คนหนึ่งเรียนอนุบาลมาด้วยกันครับผมก็
ครับผมเติบโตมาด้วยกัน
เรียกว่าก็เจอกันตั้งแต่ที่เรียนพิเศษ แล้วก็เพิ่งมารู้ว่าเรียนอนุบาลห้องเดียวกันเนี่ยครับผมก็
เรียนพิเศษก่อนเข้าอนุบาลอีกเหรอ
คือพอตอนนั้นก็สองสามขวบใช่ไหมครับแล้วก็นั่งมองย้อนกลับไปเนี่ย
เป็นคนมีสมาธิมากไม่มีใครทำเอาเขาลง
พอ
เฮ้ยดีว่ะ
เอาพอย้อนไปเมื่อแบบปีสองปีอย่างเงี้ยผมก็อ๋อจำไม่ได้ละเพราะว่าเพิ่งเกิด แล้วก็หลังจากนั้นก็มานั่งนึกว่าเออเราก็เกิดมาสองสามปีแล้วนะ เรามีเพื่อนแล้วแล้วเราก็หาแฟนดีกว่าอ่ะเริ่มละเริ่มคิดจะหาแฟนแล้วสองสามสองสามขวบแล้วก็แบบว่า
ร้อนแรง
มองไป
ไอ้ตุ้ยยังพูดไม่ได้เลยตอนนั้น
แล้วก็นั่งนึกเลยว่าใครนะที่จะเหมาะเป็นแฟนเรา
เออ
เราก็คิดเลยว่าน่าจะต้องเป็นคนที่มีความคล้ายเรา
คิดรอไป
แต่ว่าผมก็ไปถามแม่ว่าแม่ครับ มีใครคล้ายผมบ้างแม่บอก ไม่น่าไม่แน่ไม่แน่ใจสิเพราะว่าแม่คลอดมาคนเดียวนะเลโก้ไม่น่ามีแฝดหลังจากนั้นเลโก้ก็เลยจำว่าอ๋อเลโก้มีคนเดียวบนโลก ก็เลยไม่ได้มีแฟนจนถึงทุกวันนี้ครับ
วันนี้น้องวิลเลียมไม่มาเดี๋ยวตอบแทนน้องวิลเลียม
โอเคโอเค
เพราะว่าเออเราอยากตอบเราเห็นเพื่อนๆในวงเลย
ต่อต่อสายต่อสายหาวิลเลียม
คุณต่อสายหาวิลเลียมหน่อยครับ
อยากอยากคุยกับวิลเลียมอ่ะ
เออเออ
มีเล่นข้อสิหน่อย
หนึ่งสองสาม
น้องวิลเลียมไม่
อ่ะจุดธูปก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรให้เดี๋ยวโทรให้
เดี๋ยวต้องให้เออเออเออเดี๋ยวขึ้นจอขึ้นจอในรายการ
ฮัลโหลเลี่ยม
เออเออ
เออเนี่ยไลฟ์อยู่เนี่ย
อืม
มีคำถามอยากถามน้องวิลเลียมได้ไหมครับ
อ่ะครับ
อ๋อ
นี่ติด
ติด
ติดแอค
โอ้โหนี่เปิดเปิดลำโพงเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวเปิด speaker
เออ
คุณเคยแบบเจอใครแล้วแบบ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องส่งสัญญาณตาบอกเล่นเล่นเลยกล้องอยู่นี้
คุณเคยเจอใครแล้วแบบ love at first sight เลยไหมครับ คุณน้องวิลเลียมสุดหล่อ
อืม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 
ฮัลโหลอะไรอะไรติดคออะ
อันนี้สะดวกวะเนี่ย
อันนี้ตัวติดคอ เอามามามา
เริ่มอะไรใหม่กัน
ยังไม่ค่อยกล้าทักยังไม่ค่อยกล้าเลยซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยกล้าทักอยู่ดี
แต่สำหรับใคร
เก็บไว้อยู่ในใจแต่สำหรับใครนะครับผม ประตูว่างเข้ามาได้
นี่
เขาเรียกประตูว่างมาวะ
ไม่ใช่เปิดใจประตู
ประตู
ประตูใจว่าง
หัวใจ หัวใจ
โอ้ย โอ้ยวะ
ไม่
อ๋อกระจายแรกดอกเรียม
ประตูหัวใจยังว่าง
เออ
สามารถเดินเข้ามาและเปิดประตูก๊อกก๊อกก๊อกตุ้ยอยู่ไหนก็ได้
เนี่ยก็ต้องเล่นขนาดมันเล่นชั้นขนาดนั้น
เออ
แล้วก็มีคอนเทนต์ที่เออชาวต่างชาติเนี่ยมาแรปท่อนวิหง
โอ้อันนี้เยอะมาก
นี่เยอะมากจริงๆจนแบบว่า
เห็นอยู่
จนคือตัวพิธีกรอยากทำเองเหมือนกัน
ใช่ แต่ว่ายังทำไม่ได้ใช่ไหม
ลองลอง
one two three
เป็นพิธีกรเราต้องทำได้ทุกอย่าง
เธอขาทักครับสลับฟังพี่อยากได้อะไรก็แค่มาบอกนี่ซิดนีย์บาหลีอาตีก็มีแต่เงิน
ใช้กันเพลินๆไม่มีเกินเกิน
ไม่แต่เงิน
ไม่ถึงเลยตอนเนี้ยไม่ถึงเท่านั้นเลย
เดี๋ยวให้พิธีกรไปฝึกก่อน
ต้องใช้การฝึกฝน
หรือคอไปหาน้องวิลเลียมไหมน้องวิลเลียมลอง
ไม่เอา
ไม่เป็นไรไม่ไม่น่าตาม
เขาไม่สะดวกเขาไม่สะดวก
น้องวิลเลียมหลับไปแล้ว
น้องวิลเลียมน่าจะไม่สะดวก
เออเออเพราะ challenge อื่นแล้ว challenge ตีลังกามีไหม challenge
เห็นน้องวิลเลียมทำอยู่ challenge ตีลังกาท่อนฉีกขาด้วยแล้วก็กระโดดเตะ
ก็ลองไป tag ดูได้อาจจะมีคลิปหล่น
ใช่ซึ่งคนคนที่อุ้มเนี่ยเป็นพี่ตุ้ย
ครับ
ใช่
อืม
แล้ววันนี้พิเศษมาก เราทำการเคลียร์ทางให้แล้วทำให้ดูหน่อยได้ไหม
แต่น้องวิลเลียมไม่มาดิวันนี้
อะไรนะ
แต่พี่ตุ้ยมานะ
พิธีกรได้นะ
ได้คนดูเขาไม่รู้
จริง
ไอ้ไอ้อันนี้เอาจริงเหรอ
อยู่กันมากี่ปีแล้ววะเนี่ย
อืม
ห้าคนเนี่ย
สองวัน
ปีที่สอง
ในนาม LYKN
ในนาม LYKN สองปีครับ
เฮ้ย
แล้วจะอยู่กันต่อไปไหม
อยู่เรื่อยๆเลยครับ
ไอ้นี่รู้เลยว่ายึดอยู่กันมาสองปีเนี่ยเออช่วงเดบิวต์ช่วงแรกเนี่ยกับช่วงเนี้ยแตกต่างกันเยอะไหม
เออ เออ เออ
โอ้ยใช่เลยใช่เลย คิดไว้แล้วเหมือนกัน คิดไว้แล้วเหมือนกัน
ตอนนี้ฉันไปเห็นพวกเธอในรายการอ่ะ
รายการอะไรครับ
เอาละอัลฟา
อ๋อ วัดเชิงดูหน่อย
ฝันที่เป็นจริง
เออแต่จริง ๆ เราก็มีมองนะว่าแบบคนไหนจะเข้าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วมีแบบว่าคิดว่าคนนี้จะไม่เข้าแต่นั้นเข้ามาไหมมีครับ
ไม่มี
อ๋อยัง
อาจจะเป็นน้องวิลเลียมด้วยเหรอ
เอาไม่เรียกอีกแล้ว
จริง
คุณว่าเมนเขาบ่อยนะคุณว่าเมนเขาบ่อยเขาเครียดแทนแล้วเนี่ยโอ้โหรู้สึกจริงเลย
เหมาะสมทุกคนเหมาะสมทุกคน
คือผมติดตามตั้งแต่ช่วง อี พี แรกเลย
กลับไปที่เสิร์ฟ
เธอนี่เก่งนะ
น้องวิลเลียมถ้าเราเจอกันอีกอันนี้โอ้โห
นี่ บอกเลยว่าตำนาน
ชอบมากๆ
ไม่ได้ข่าวว่าพิธีกรชอบมากถึงขั้นตัดผมตามเลยน้องวิลเลียมช่วงนั้น
คือผมอยากดูคนกลับไปทรงนั้นเหมือนกันนะ
อ๋อช่วงช่วงนั้น
จริง
ไม่คือช่วงนั้นเนี่ย
ยังไง
ช่วงนั้นจริงๆผมกับพี่แบมเนี่ย
เออ
ออดิชั่นกันแบบเพื่อเป็นพิธีกร
อ๋อ
แต่ดันหน้าเหมือนผู้แข่งขันเกิน
คนไหนอะ
เดี๋ยวคนดูเข้าใจผิด
นัดน้องนัดใช่ไหมนะ
น้องนั้นคุณและคุณเท่านั้น
นี่
คือดันเหมือนกันจนแบบเขาต้องปัดตกไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่ได้เลยอ่ะ
ต้องต้องไปรายการอื่นแทนครับอย่าพูดถึงชื่อรายการคิดไม่ทัน
เข้าถึงเมื่อกี้ บอกว่าสองปีที่อยู่ด้วยกันมา
เออเอาด้วย
เปลี่ยนไปเยอะไหมเปลี่ยนไปเยอะไหม
เปลี่ยนเยอะไหม
เปลี่ยนไปเยอะไหม
โอ้เยอะแน่นอน
อ้าวรู้อยู่แล้วนี่
เรียกว่าวัยรุ่นในการทำงานเราเยอะขึ้น
นะวัยรุ่นในการทำงาน
ไม่รู้ในการทำงาน
วัยวุฒิ
วัยวุฒิแปลว่าอะไร
ประสบการณ์หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ประสบการณ์
ค่าประสบการณ์ทำงาน
คือไม่รู้จะช่วยใครเลยไม่รู้ว่าทำยังไง
ไม่รู้ว่าคำไหนถูกต้อง
รู้สึกช่วยไงก็ตายหมู่ตอนนี้
เอาจริงๆเอาก็คุณก็รู้ผมชิลขนาดไหน ผมไม่ได้รู้สึกอะไรเลย คุณเห็นว่าตอนที่เขาประกาศผมได้ได้ได้แล้วกันผมแบบอ๋อผมเหรอฮะโอเค
ครับ
เอาทุกคุณยังมีแบบนึกออกปะเลโก้ยังแบบไอ้นี่ไอ้นี่หนักเลย
เย้
ดีใจ
เดี๋ยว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 ลุมมาเลยไหม
ยาว
เล่าเล่าเล่าไปเลยเรื่อง
ไม่ไม่ให้น้องเล่าเล่าสิเล่าเล่า
เล่าเลย
เล่าเร็ว
ก็ที่มุมนี่อ่ะ
อ๋อ
โอเค
ไม่ก็นี่ไงตอนนั้นผมน้องเลโก้ผมประมาณนี้เลย
ถักเปียแล้วเหรอตอนนั้น
ยัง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 
ช่วงช่วงกินยาที่คุณแม่พาไปหาหมอที่เล่าไป ก็ก็เริ่มเริ่มพูดละเริ่มขยับมากขึ้นละ
อะไรให้ใจสั่น
เออเราอยากรู้นะว่าเวลาทักคนอื่นทักว่า
ผมก็จะดูไงว่าแบบวันนั้นอะตั้งแต่วันตั้งแต่หัววันเลยเขาทำอะไรบ้างผมอาจจะเลือกเอาเรื่องที่เขาแบบอ่ะสมมติผมทักพี่นัทใช่ไหมผมก็ดูแล้วนะตอนพี่นัทถึงเขาไม่ทำอะไรเล่นแต่มือถืออย่างเดียวอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยพี่นัทน่าจะแบบเบื่อเบื่ออะไรก็เลยถามเบื่อไหมพี่นี่ก็เป็นการเปิดคำถาม
แล้วพี่นัทตอบ
พี่นัทตอบว่าไม่
มา
พี่แอมมีคนเข้ามา
ว่าใครชอบอะไรไม่ชอบ
ไม่ต้องพูดกันเลย
อะไร
ไม่เผื่อเผื่อไม่รู้
อ๋อ
แล้วผมก็อยากทราบเรื่องของพิธีกรเหมือนกัน
อ่าอ่าความรู้สึกแบบ first sight แต่ละคน
ช่วงที่มาออดิชั่นกับพี่แบมเนี่ยช่วงนั้นเนี่ย
อ่า
เรียกว่าเรียกว่าขี่กันเลย
เออ
แบบ speech ในการพูดเนี่ยเท่าๆกัน แล้วพูดกันแบบว่าโอ้โหแข่งกันเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าดันไม่ได้เสียดาย เพราะว่าถ้าสมมติอะเราอยากจะแบบ cast เหมือนกันว่าแบบจะได้ไปทำอะไรต่ออะไรเงี้ย สรุปก็ได้มาเป็นศิลปินอยู่ตรงนี้เลยอะไรเงี้ยงงเหมือนกัน กูพูด
กับการที่มันเป็นศิลปินอยู่ตรงนี้
แล้วทุกคนเงียบคือจะรู้ว่าไปจบตรงไหน
คือไม่รู้จะช่วยอะไรจริง
เนี่ยจะจะจบไลฟ์ไหมเนี่ย
แล้วคำถามคืออะไรนะ
เป็นพิธีกรที่ก้าวก่ายวงมากต้องมาทำความรู้จักเขาด้วยเหรอ
อันนี้อยู่ตรงไหนนะตอนนี้ ตอนนี้เป็นอะไรอยู่ไม่อันนี้เล่นเล่นสองล่างเลยยากนิดนึง
เออ
อ่าครับผม
ไม่ใช่มีคอนเสิร์ตนี่ใช่ไหมสิบแปดตุลา
ๆเว้ย
แล้วพี่จะไปไหมพี่จะไปไหม
ผมไปแน่นอนเป็นพิธีกร ไม่แล้วแล้วอยากจะพูดมากเลยเพราะผมติดตามวงนี้มานานมาก
ยังไง
ครั้งแรกธันเดอร์โดมครั้งที่สองอิมแพคอารีนาเลยนะครับ โอ้โห
โอ้โหวงนี้มันดังเกิน
วงมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ผมก็แบบ เรียกว่า
ภูมิใจกับน้องไหม
ภูมิใจกับน้องมาก เพราะเราอยู่ตั้งแต่แบบแบบว่าวันแรกเลยอย่างเงี้ยใช่ แล้วพอมาจนจนถึงแบบว่า Impact แล้วแฟนคลับเยอะมาก
เราได้ไปดูไหมคอนเสิร์ตแรกของน้องได้ไป
ๆ ได้ไปดูน้อง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ชอบโชว์ไหนชอบ
ชอบโชว์ไหนสุดจริงๆ ยังชอบน้องวิลเลียมเหมือนเดิม ยังยังยังไม่เปลี่ยนใจแต่แต่ว่าถ้าจะมีถ้าลองลอง main เนี่ยยังยังมียังมีคนหนึงรู้สึกชอบเอ่อ พี่ตุ้ยครับ
อ่ายังไงยังไง
ชอบ
เพลงไหนเพลง
เพลงไหนเพลงไหน
อ๋อ
เ
Yummy Gummy
อ่า
เพลงนี้พี่ตุ้ยโชว์เอวด้วยชอบชอบมาก
พี่ตุ้ยโชว์เอวเฮ้ยผมจำได้นะ
ไม่แล้วออกออกมาจากกล่อง
เออ
อันนี้ชอบมากผมรู้สึกว่าเขาเขายืมสไตล์ของคุณฮงไป
อ๋อ
คือเรียกว่าตีโจทย์แตกชอบชอบมากคือ
ถูกต้องถูกต้อง
ผมอยากตีคุณมากเลยตอนนี้
ไม่ตีโจทย์แล้ว
เออไม่จบละเออ
ใช่เรียกเรียกว่าดีมากใช่ ก็พอมาที่แพ็กเนี่ยอยากจะมาอีก แน่นอนเพราะว่าไม่ไม่พลาดแน่นอนไม่ว่าบัตรแพงขนาดไหนก็จะซื้อ
อ่า
แต่จริง
แล้วคุณได้ไปไหม L L
ๆไปดูเหมือนกัน
ไปดูเหมือนกัน
ผมนั่งข้างเออพี่ณนนท์ครับ
อ๋อคุณเม
เธอเธอการเล่นเหรอ
อะไร
นั่งข้างพี่ณนนท์เลยเหรอ
ไม่รู้ว่ารู้ว่าใครนะ
เธอรู้ไหมใครนั่งข้างพี่ณนนท์
อ๋อเหรอ
รู้ว่า
ป๊าป๊านะ
อ๋ออาจจะอยู่อีกฝั่ง
ห้องหนึ่งนะ
ไม่อยู่ฝั่งนึงอยู่ฝั่งไม่
อ๋อ
ไม่ได้จับไม่ได้จับ
อ่า you got it from my daddy
ยอดมากแล้วมีช่วงที่แบบว่าเออ LYKN ขึ้นมาเพลงยาพิษแม่อย่าเพิ่งเทคอีล็อกไม่ใช่คนละวงเพลง
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
เพลง ขึ้นมาโอ้โห Impact มาก Impact ตามชื่อ Impact Arena เลย
อ่าแล้วผม
เสียงกรี๊ดดังมาก
ผมถามตรงๆเลยในโชว์นั้นอะเป็นการ perform ครั้งแรกของเพลงทักด้วย
เออ
คุณคิดว่าใครสะดุดตาที่สุดในห้าคน
สะดุดตาเลยพี่นัทเลย
เฮ้ยเขาสะดุดตาไงเขาสะดุดตาไงคุณพูดความสะดุดของเขาให้ผมฟัง
สะดุดตาเนี่ยผมว่าจริงๆ ไม่ค่อยอยาก spoil มากเพราะว่าใน YouTube เนี่ยก็จะมี fancam ของน้องนัทสามารถให้ดูได้เพราะว่าช่วงที่เออเหมือนจะวันแรก
อืมอืม
เหมือนผมไป backstage ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่
หลายอย่างกันนะ
ไม่
ไปทุกอย่าง
ไม่เพราะว่าเราได้บัตร all area
อ๋อ area ด้วย
ใช่เพราะว่าเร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 ามีเส้นสายอะไรเงี้ย
โอ้โหคุณ
เรามีเส้นสายเพราะว่าติดต่อกับพี่แกงส้ม
เอา
ก็อยากได้อะไรเงี้ย
รู้จักพี่แกงส้มด้วย
รู้จักด้วย
สนิทกันใช่ไหม
ใช่แล้วเราก็แบบพอไปแล้วก็เออพี่สไตลิสต์บอกว่า
เออ
น้องนัทอย่าวันนี้อย่าล้มนะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งเราก็คิดว่าน้องนัทเนี่ยน่าจะล้มเพราะว่าเขาแบบเป็นคน masculine แบบว่าโอ้โหแบบแข็งแรงมาก ก็ให้ไปดูใน YouTube แล้วกัน fancam ของพี่นัท
อุ้ยรักสุดๆเลย
สะดุดตากูเลย
สะดุดตาเลยจังหวะนั้นเปลี่ยน main เลย
เปลี่ยนเลยเหรอ
เลย
เป็น main ที่น้องนัท
เหนือเมนเหนือเมน
เพราะว่ามีท่าหลุด choreograph เขาบอกมา
ทาลุวิทาลุ
โถ่เอ้ยแฟนคลับสาวโฟกัสแล้วทีนี้
แล้วเดี๋ยววันนี้เขาไปตามหาคลิป
เราอุตส่าห์เนียนละ
อืมอืม
เอาต้องไปแล้วมา เออฝากผลงานหน่อย
ใช่
ฝากคอนเสิร์ตกับฝากเพลงหน่อย
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยใกล้จะสี่ล้านวิวแล้วกับไม่ใช่บังเอิญนะครับ ก็อยากฝากทุกคนอะไรนะอ๋อโร่โร่ผิดผิด
ไม่ใช่
ทำหน้าที่ทำหน้าที่ทำหน้าที่
เพลงห้าเซนไป
ไม่ใช่โอ้โห
ครับพี่ผมก็ต้องขอฝาก
ไม่ต้องเหนื่อยตาม
เอ่อตารางงานของศิลปินหลาย ๆ ท่านนะครับแล้วก็แล้วก็ยังไงก็ขอฝากคอนเสิร์ตของพวกเรา LYKN ด้วยนะครับวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ที่ Impact Arena
แล้วมีอะไรไหมระหว่างทางระหว่างทาง
ระหว่างทางก็
ดูสวยงาม
ทัวร์ คอนเสิร์ตทัวร์
มันไม่ทันแล้วเดี๋ยวถ้ามันไม่เปิด
อ่าเรียกว่าต้องไปติดตามเลยเพราะว่าผลงานน้องๆแน่นมากๆเรียกว่าตารางงานแต่ละวันเนี่ยก็คือซ้อมออกงานโอ้โหเยอะจริงๆ
เออ นี่ อืม
อยากให้ติดตามจริงๆครับผมใช่แล้วก็มีอะไรอีกไหม
ตอนนี้อยากให้ติดตามจริงอยากให้เราพูดความจริงอะ อยากให้เราพูดความจริงอะ
เออเอออ่ะอ่ะสุดท้ายอ่ะคุณพิธีกรปิดเลย
อ่า
เราไปแล้วเราไปแล้ว
แล้วก็
เดี๋ยววันเดิม
เราไปแล้ว
กล้องกล้องซูมไปเลยฮะกล้องซูมไปเลย
เดี๋ยววันเดิม
นิวบันเทิงอ่ะเร็วเร็วปิดให้หน่อย
อ่าก็ฝากรายการนิวใช่รายการนะครับ
ใช่
เอาก็ฝากรายการนิวบันเทิงเลยนะครับผมทุกวันเลยนะครับ
ทุกๆวันที่อยากจะออน
ทุกทุกวันที่อยากจะ on ก็สามารถ
เฮ้ย ตามใจฉันเนี่ย
โอ้ยตามใจฉัน
ทุกวันที่อยาก on นะครับผมก็สามารถติดตามได้เลยนะครับผม
เออ
เอ้ยติดตาม
มา
ติดตาม
ติดตามได้ที่ไหนครับวิลเลียม
ตามได้เลย แล้วบอกแล้วว่าก็อาจจะมีศิลปินท่านอื่นมาเยอะมากๆก็ฝากด้วยครับก็LYKN วันนี้ ต้องไปพักผ่อนแล้วเพราะวันนี้
เออ
เดินสายมาทั้งวันเลยและวันนี้ก็สนุกมากๆนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมLYKN
อืม
สวัสดีครับผมไป
รู้ป่าวว่าออกจากห้องนี้เรายังต้องอยู่วงเดียวกันรู้ใช่ปะ
เริ่มไม่เหลือ
ว่าเรายังต้องอยู่วงเดียวกันออกจากห้องนี้ไปอ่ะจบ
เริ่มไม่รู้ละ
อืม
ไลฟ์ไปเราต้องอยู่วงเดียวกันนะรู้ยัง
อ่าได้ก็ก็ได้อะ
ก็ได้
อะไรแค่คือสรุปเป็นวงตลกเหรอ
ไม่ตลก
เออ
เออ
อยากเริ่มไลฟ์ใหม่นะแต่แรก
<laughs>